อ้าวยกขาสูงขึ้นกว่านี้อีกสิ วิ่งให้มันกระฉับกระเฉงกว่านี้อีกหน่อย
ฟุคุโรดะฮาจิเมะอายุ ยี่สิบสอง ปี ยังเป็นโสด จบจากมหาวิทยาลัยพละศึกษา งานอดิเรกเล่นกีฬาเพาะกาย คำฮิตติดปากจะคิดทำไมใช้ร่างกายดีกว่า
เดี๋ยวเธอมิยาสกิ ไหนบอกเธอใส่กางเกงวอร์มออกมาวิ่งฮะ
แม่ก็หนู
อย่ามากระหนุนเลยรีบถอดเร็วๆเข้า
รู้แล้วล่ะค่ะอาจารย์แหม
โอ้โหหล่นแล้ว เอาละไปได้
โอ้อาจารย์อ่ะ
เอานายพวกเธอยืนอู้ละงั้นทุกคนวิ่งรอบสนามอีกสามรอบ
เล่ไปเลยพวกคุณระดาที่สอนพละเนี่ย
น่าโมโหจริงเลยถ้ามันวางท่าอยู่ได้
อืมคุณว่าหล่อตายแล้วสิ
หมอนั่นนะนะคงไม่เกินไซส์ S หรอกน่ะ
ให้ตายสิเด็กมอต้นสมัยเนี้ยมันโตเป็นผู้ใหญ่แต่ตัวจริงๆแต่ข้างในนี่มันยังใช้ไม่ได้กันเลยแฮะยังเอาแต่ใจกันทุกคนเลยแบบนี้มันต้องขอดูแลอย่างใกล้ชิดกว่านี้อีกหน่อยปล่อยไม่ได้หรอก
จานระวังค่ะ
เยอะ
เป็นไงลอยวืดเลยมั้ย
มันมันก็ลอยนะครับอาจารย์
แต่ที่วืดไปน่ะฟุคุโรดะต่างหากอะ
โดนเข้าไปเต็มหน้าเลยล่ะนะ
เฮ้ยมันลุกขึ้นมาแล้วแย่แล้วล่ะมาที่นี่ด้วยสิ
เฮ้ยหนีแล้ว
พูดอะไรกันนะพวกนายเนี่ย
ใครกันนะ
อ้า
อาจารย์โอนิซึกะ
หลีภัยก่อนละ
ทำอะไรของคุณเนี่ยเดี๋ยวชั่วโมงเรียนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเถอะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
มันอะไรกันน่ะ
ไม่ถึงอาจารย์พละแต่แค่นั้นยังหลบไม่ได้เลย
ฮะ ฮะใครกันที่พูดเมื่อกี้นี่นะไหนออกมาข้างหน้าสิเดี๋ยวนี้เลย
ใครพูดเหรอไม่รู้เรื่องเนอะ รู้หรือเปล่าเหรอ
ตอบเดี๋ยวนี้นะ
เออกลับบ้านดีกว่าพวกเราไปเถอะ
กลับแล้วเราไปดีกว่านะไป
อ้าว ไอ้
ไม่รู้เรื่องเลย
ทาน เนาะ
เดี๋ยวเถอะไม่ยินที่ฉันพูดแล้วไงพวกเธอเนี่ยวิ่งรอบสนามอีกสิบรอบ
อ่านหมดเวลาแล้วอาจารย์
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์คะ
กลับบ้านแล้วค่ะ
ไม่อยู่หรอก
อืมหน่อยแน่โอนิซึกะ
มันยังไงกันน่ะพวกผู้ชายกลุ่มนาย กลับไปเล่นสนุกอยู่กับอาจารย์แบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ลองบอกมาหน่อยสิ
ว่าไงล่ะอย่ามัวแต่เงียบสิพูดอะไรซะมั่งสิ มัวอะไรอีก
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ เรื่องของเราเน่ะ
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
ก็หมอนั่นน่ะ ไม่เหมือนกับคนอื่นนี่ คงเป็นที่นิสัยของเขามากกว่าละมั้งจริงมะ
แล้วยิ่งกว่านั้นนะหมอนั่นน่ะไม่ใช่คนธรรมดา
เขามีวิญญาณคุ้มครองอยู่ด้วย
ใช่ใช่ต้องมีอยู่แน่เลยถึงจะทำได้เหนือมนุษย์แบบนั้นน่ะ
เอาเถอะถ้ายังอยากแกล้งต่อพวกเธอก็ทำกันเองก็แล้วกันแต่ฉันว่าคงไม่ได้ผลแล้ว
เฮ้ยแย่แล้ว คุคุโรดะคลั่งใหญ่แล้วตามหาโอนิซึกะซะทั่วโรงเรียนเลยตอนเนี้ย
จริงเหรอเนี่ย
คนจะโกรธที่โดนเข้าไปเต็มหน้ามาตะกี้นะสิ
แย่แล้วสิ
ไปกันเถอะ
เอาไงล่ะมิยาบิ เจ้าพวกนี้ยังถอนตัวหมดเลยนะห้องเราเป็นพวกของโอนิสกะไปกว่าครึ่งแล้วนะเนี่ย
มันไม่เกี่ยวหรอกนะ
มิยาบิ
ฉันยังไม่ลืมหรอกนะ พวกอาจารย์นั่นน่ะเชื่อใจไม่ได้สักราย ไม่มีเลยสักคนเดียว
โอนิซึกะ เล่นกับเด็กนักเรียนในชั่วโมงเรียนแล้วยังมารบกวนในชั่วโมงที่เราสอนอีกด้วย เจอกันทีแรกก็ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้ามันอยู่แล้วเรื่องวันนี้ยังไงก็ยอมไม่ได้
เออเออเออเดี๋ยวอาจารย์ฟุคุโรดะอาจารย์ฟุคุโรดะผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดีนะแต่ว่าใช้กำลังนั้นมันไม่เหมาะเลยนะถ้าหากพลาดพลั้งไปอะไรไปมันจะไม่ดีนะเชื่อผมสิอาจารย์
อืมไม่ต้องห่วงแล้วครับ ผมแค่จะใช้พลังหมัดพิโรธของผมจากระบบนิสัยแย่ๆของอาจารย์โอนิซึกะสักใหม่เท่านั้นเองเอาล่ะ ขอตัวครับ
เฮ้ย
โอนิซึกะ
เออเดี๋ยวก่อนใช้กำลังไม่ดีจะใช้กำลังอย่า
อาจารย์โอนิซึกะ
เป็นยังไงถ้าหมุนตัวเตะของวิชาคาราเต้ระดับสูงนั่นเนี่ยโอ้โหอย่างกับนักคาราเต้เลยนะครับ
เอาไว้ใช้เวลามีเรื่องกันละสิ
ทำให้ดูอีกสิ
อืม
เอออ้าวอาจารย์ฟุกุโรดะมีธุระอะไรครับ
เออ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 คือคือว่าเออเออ เออ เออเออผมมีเรื่องจะคุยด้วยสักหน่อยนะครับ
อ๋อ
ฟังให้ดีนะอาจารย์โอนิซึกะ ฮ่าครับครับ คนที่เป็นอาจารย์น่ะจะต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีกับนักเรียนด้วยครับครับอ่าแต่ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้มันอะไรกันไม่มีสำนึกของความเป็นครูเลยแม้แต่นิดเดียวครับอ่ะเฮ้ยอัพอัพอ่ะ มันจะเก่งคาราเต้เรื่องไหนก็ช่างเถอะแต่เราก็เหนือกว่าเพราะจบจากมหาวิทยาลัยพละศึกษาโดยตรงก็ต้องสั่งสอนให้มันรู้ซะมั่งว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าอยู่ ถ้าแข่งว่ายน้ำกันแล้วคุณแพ้ผมแล้วก็คุณจะต้องสาบานว่าจะเลิกทำตัวเป็นอาจารย์ที่ไร้สาระแบบนั้นนะอาจารย์ เงอ เดี๋ยวถ้าทำอะไรของคุณกันเนี่ยฟังอยู่เปล่า
อ้าวก็กินข้าวไง
เห็นก็รู้แล้วล่ะนะ
มาก็กินแค่หาโรงเรียนมันไม่พอนี่นะ
ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นสักหน่อยช่วงก่อนว่ายน้ำสักครึ่งชั่วโมงถ้ากินอะไรเข้าไปแล้วก็มันจะอันตรายมากรู้ไหมอาจมีอันตรายถึงตายก็ได้คุณไม่เคยรู้เลยเลยยังไงกันน่ะ
อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอ
ช่างเถอะรีบไปเปลี่ยนชุดเลยแล้วเข้าแล้ว
เออเอออิ่มกำลังดีเลยฮะว่าไงนะ
นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างลูกผู้ชายนะอาจารย์
ต่อสู้เหรอ ใครอะ
ไม่ได้ฟังเลยสักนิดละเนี่ยอุตส่าห์พูดอยู่ตั้งนานก็อย่างที่พูดทั้งหมด
กาแฟคั่วกับสดๆ original blend เหรอเนี่ยเออน่าสนใจนะนี่
ไม่ได้ไปเรื่องกันนี่หว่า
มาสู้กันด้วยวิธีแบบนี้นะแม้แต่ลิงมันยังไม่ทำกันเลย
เอาเถอะเวลาหน้าเบื่อมันก็ไม่สนุกอย่างนี้แหละนะ
อ๋องั้นเหรอ
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ
ว้าย ดูสิ น่าเกลียดจริงเลย ขึ้นได้เนอะ ว้ายรับไม่ได้เลยอ่ะ
ผู้นักเรียนหญิงคงจะร้องเพราะเห็นรูปร่างที่บึกบึนของเราละสิแต่มันไม่ใช่แค่นี้หรอกเห็นท่าว่ายน้ำที่สุดเท่ของเราแล้วก็ ขอให้ดูนะ ว่ายท่าผีเสื้อซะเลย
น่าเกลียดจริง
นี่แหละว่ายน้ำท่าผีเสื้อที่ถูกต้องตามมาตรฐาน
ใหญ่เลยนะไม่ไหวฉันต้องเก็บไปฝันร้ายแน่ๆเลย
เห็นแล้วกลืนไส้อะเนาะ
น่าขึ้นสัตว์แต่ก็ว่ายเร็วนะจะเอาฟุคุโรดะร้อยเยนนะ
ขอบคุณที่อุดหนุนครับ
ไม่สือก็ลงข้างฟุคุโรดะอ่ะ
มีแต่คนเอาฟุคุโรดะแล้วเนี่ยแล้วจะพนันกันยังไงล่ะ ว่าแต่ว่าโอนิซึกะของเราอะฮะ หายไปไหนแล้วล่ะ
ถึงจะเกลียดแต่มันเร็วดีนะฟุคุโรดะเนี่ย
งั้นฉันลองข้างฟุคุโรดะมั่งดีกว่า เฮ้ย
ตระกูลอินุงามิ
ยอดเลยตลก
โจเซมอน
ยอดไปเลยสุดยอด
โอซานิมิคาโกะ
โอ้ตั้งใจสู้หน่อยแซ่
เปลี่ยนสายเชียวนะอาจารย์
โอ้ ทำอะไรกันอะพวกนาย ไหนดูดิ โอ้โห กี่เท่าแล้วล่ะ
ค่าเช่านิซึกะก็ประมาณสิบห้าเท่านะครับ
สรุปว่าลงข้างฟุคุโรดะหมดเลย
อ๋อเหรอ เอามาไปครับอาจารย์ฟุคุโรดะไม่เล่นบ้างเหรอ
จะบ้าเหรอ
คิดอะไรของนายนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเป็นอาจารย์จริงหรือเปล่าเล่นการพนันต่อหน้านักเรียนเลยล่ะ
ก็แค่เล่นๆนะนะหรือว่าไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะได้ใช่ไหมล่ะ
อืมก็ได้ถ้างั้นฉันลงข้างตัวเองเออ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามโอ้โหมีเยอะเหมือนกันนี่นาอาจารย์ นี่ ฉันลงหมดกระเป๋าเลย
โอ้โห
อ๋อ
เออ
เห็นว่าถ้าโอนิซึกะชนะจะเลี้ยงทุกคนด้วยนะ
แพ้พนันก็ได้กินด้วยใช่ไหมเนี่ย
ฮะใส่กางเกงในเบอร์มิวด้าแบบนั้นคิดว่าจะเอาชนะได้ละไม่ได้รู้เรื่องเอาซะเลยซื้อมือ
ประจำที่ได้ ระวัง
โอ้ มหาวิทยาลัยยูราเชียเหรอมั่นใจในพลังตัวเองนักหรือไงจะมากไปแล้ว เป็นอาจารย์สอนพละ แถมยังสะสมประสบการณ์อยู่ในมหาวิทยาลัยพละศึกษาอยู่ตั้งสี่ปีเต็มๆ <laughs> โอนิซึกะเฮจิคงไม่รู้จักความน่ากลัวสินะสมัยยังเรียนน่ะใครๆก็เรียกเราว่าปลาจรวดไม่มีทางเอาชนะเราได้อยู่แล้วอีกห้าเมตรสี่สามสองหนึ่งโอ้ย อะไรกันเนี่ย เออ แกแกแกทำอะไรน่ะ ก็โกงใช่ไหมล่ะจริงด้วยต้องโกงแน่ๆเลย
ไม่ได้โกงสักหน่อยค่ะ เขาว่ายน้ำตลอดเลยนะจะบอกให้ดำน้ำไง
เดี๋ยวฮะ ดำน้ำ บ้าน่ะ คนที่สูบบุหรี่อย่างนั้นน่ะดำน้ำได้ห้าสิบเมตรโดยไม่ต้องหายใจเลยเหรอ ไม่เจ๊งหรอกเฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ใช่แล้วรู้แล้วล่ะโดบมาใช่ไหม จริงด้วยต้องใช้แน่ๆเลยรออยู่ตรงนั้นก่อนนะเฮ้ยหน่อยแน่
มันสะใจขาโจจริงๆเลยนะอาจารย์
แต่พวกคุณโรดามันกลัวจนตัวสั่นเลยอ่ะดูดิ
ธรรมะย่อมชนะอธรรมอยู่แล้ว
ยังจะมาพูดอีก ไม่ได้คิดจะแข่งกับเขาตั้งแต่แรกแล้วสิ ว่างเปล่าเลยนะกระเป๋าโอนิซึกะเนี่ย รอเดี๋ยวไอ้ขี้โกง แต่แกเล่นมาแบบนี้เราก็ไม่เลือกวิธีเหมือนกันละ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง
เย้
ยอดเลยใจจังเลย
อืม
เรามาสู้กันอีกครั้งนะโอนิซึกะ คนอย่างนายน่ะฉันไม่มีทางแพ้หรอก ไม่ปลอง รับรองได้
ไปเลย
เฮ้ย เย้ยเอออะไรอะไร ลองลองครั้ง ลองลองอีกครั้งเส อาจารย์ จะกี่ครั้งก็เหมือนกันแล้วนะเอ้ยไม่ต้องมายุ่งมาแข่งกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แล้วนะ คราวนี้เราต้องชนะ ต้องชนะแน่ๆต้องชนะต้องชนะมันแน่คราวนี้ล่ะ เฮ้ย ไม่จริงจะจะ ฉันไม่เชื่อเฮ้ย รออีกครั้งนะ
จะจะแข่งอีกแล้วเนี่ย
ฉันไม่มีทางยอมแพ้นะหรอก
เอาเข้าไปเอาไป
ทำดิ
เอาถังมาสิ
ตาย
ขึ้นไส้
ให้ตายสินะเข้าข้างโอนิซึกะกันหมดเลยอะบ้ากันไปหมดแล้วอะ
มิยาบิไม่ต้องห่วงนะฉันเตรียมเอาไว้แล้วล่ะ จ๊ะเอ๋
ตอนนี้เลย นี่เอออ๋อเจอแล้ว
เออ เออ เออ
<laughs> ไปละค่ะ ไปค่ะ
เออ
โอ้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 
ว้าย โอ้ยเจ็บจังเลย
อ๋อเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเออ เธอเนี่ยที่อยู่ห้องฉันใช่ไหมะ
เออโนโนมุระโทโมโกะค่ะมสามห้องสี่เลขที่ในห้องก็คือยี่สิบเจ็ดค่ะเรียกว่าโทโมจังก็ได้นะคะ
เออเออ <laughs> จริงสินะโนมุระโทโมจังนี่เอง เห็นก็รู้สึกคุ้นตาแล้วล่ะ
เออเออ
โอ้โหใหญ่จังเลยครับอะไรเนี่ย
เอฟค่ะ
F เหรอเธออายุสิบสี่ไม่ใช่เหรอ
เออหนูดื่มนมเยอะตั้งแต่เด็กแล้วล่ะค่ะพอขึ้นชั้นป สี่มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะค่ะ
เหรอปสี่เลยเหรอ
ลองแตะดูไหมคะหนูไม่ว่าหรอก
ใหญ่จะบ้าเหรออย่ามาล้อผู้ใหญ่เล่นแบบนี้สิ
อ๋อ ธรรมจังลืมไปเลยว่ากำลังจะไปหามิยาบิจังเอ่อตอนนี้ไปก่อนนะคะอาจารย์
เออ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  เออ ดีจังเลยนะเด็กเนาะเด็ก
มิยาบิจัง
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยธรรมจังทำอย่างที่มิยาบิจังบอกแล้วเอากางเกงพละของทุกคนไปใส่ในล็อกเกอร์ของอาจารย์โอนิสกะแล้วล่ะ
คงไม่มีใครมาเห็นเข้าหรอกนะ
อ๋อ
งั้นที่เหลือก็รอเวลาให้โวยวายกันเท่านั้นล่ะ พอรู้ว่าโอนิสกะขโมยกางเกงพละก็ต้องถูกไล่ออกดีไม่ดีจะถูกตัดสิทธิ์กันเป็นอาจารย์ไปเลยด้วย
เยอะเลยนะมิยาบิ
ชั่วร้ายที่สุดเลย
ของมันแน่อยู่แล้วฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อกำจัดโอนิสกะ แต่มือฉันต้องไม่เปื้อนด้วยนะ
<laughs> ยังไงกันล่ะ
ให้เธอมากบเปื้อนคนเดียวใช่ไหมะเธอมาจังเปื้อนแปลว่าอะไรหรอ
ก็ยอดหญิงผู้กล้าหาญยังไงล่ะ
เธอมาจังกล้าหาญเหรอ
กล้าหาญมากเลย
<laughs> กล้าหาญมากเลย
ซื่อจังเลยนะยายเนี่ย
ฉันถึงได้เรียกว่าใหญ่ซื่อบื้อยังไงล่ะ เลือดของเธอมันไปเลี้ยงแต่หน้าอกซะหมดเลยไม่มีไปเลี้ยงสมองมากกว่าละมั้ง
โอ้ยฟังพูดเขาสิ
อายุสิบสี่ก็ เอฟ แล้วนี่ กว่าจะมอปลายก็คงยกไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าจะดีเหรอทำแบบนี้ จะทำให้อาจารย์โอนิสกะเดือดร้อนไหมนะ
น่ารำคาญนะ เธอน่ะคอยทำแต่ที่ฉันสั่งก็พอแล้วล่ะน่ะ
ขอโทษจ้ามิยาบิจัง
จำไว้นะ ถ้าเธอกลัวแล้วแอบไปบอกอาจารย์แล้วก็ เราเลิกคบกัน
เออจ้าแต่มดจังรับรองไม่บอกใครแน่
ทำใจให้สบายนะครับ อาจารย์ฟุคุโรดะ
ไม่ไหว ผมไม่เหลือแล้ว
อะไรนะขโมยกางเกงพละอย่างนั้นเหรอ
ของนักเรียนหญิงชั้นม สาม ห้องสี่หายหมดเลยค่ะ
ต้องเป็นคนในห้องแอบขโมยไปแน่ๆเลยอะค่ะ
ต้องหาตัวให้ได้นะคะอาจารย์ แค่นึกว่ามีพวกวิถานอยู่ในโรงเรียนเนี่ยพวกหนูก็กลัวจะไม่เป็นอันจะเรียนกันอยู่แล้วนะคะอาจารย์
แต่แต่แต่ว่าเออจะหายังไงล่ะ
ให้ผมจัดการดีกว่าครับ เราลองค้นในกระเป๋ากับล็อกเกอร์ดูให้หมดเดี๋ยวก็รู้ตัวคนร้ายเองล่ะครับอาจารย์ใหญ่ไม่ต้องห่วง
เออแต่ว่าอาจารย์ฟุคุโรดะจะตัดสินว่าใครคือคนร้ายแบบนั้นน่ะความไว้ใจระหว่างครูกับลูกศิษย์ก็หายไปหมดสิจริงมะฮะ
เออไม่จริงล่ะครับ คนเราเน่ะไม่เท่าไรก็ลืมถ้าเราจับตัวคนร้ายคราวนี้ได้แล้วก็คนนั้นต้องลืมเรื่องที่เราแพ้โอนิซึกะแน่นอนเลย ฟุคุโรดะฮาจิเมะคนนี้ขอรับรองว่าจะต้องจับคนร้ายให้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจค้นของทุกคนขอให้นักเรียนเตรียมกระเป๋าและเปิดล็อกเกอร์ไว้ให้อาจารย์ตรวจเช็คด้วยขอย้ำขอให้นักเรียนเตรียมของให้ตรวจด้วยเฮ้ยยังอีกเหรอ
พวกเรากลายเป็นผู้ต้องสงสัยแน่ๆ
โลกโอพีที รู้สึกว่าจะไม่ใช่ฝีมือของเด็กนักเรียนนะคะ
จะไปไปได้ยังไงกันน่ะมันต้องมีสิมันต้องมีต้องมีแน่ๆ
เอาละอะไรกันยังไม่อนุญาตเขาจากห้องสักหน่อยนะฮะ
อาจารย์อาจจะเป็นคนร้ายซะเองก็ได้นี่คะ
ว่าไงนะ
พวกนักเรียนก็เข้าเรียนกันหมดทุกคนนี่นา แต่ที่น่าสงสัยก็คือพวกอาจารย์ที่ว่างอยู่ตอนนั้นต่างหากล่ะคะ แบบนี้ก็ควรจะตรวจล็อกเกอร์ของอาจารย์ด้วยนะคะ
แต่ว่า
เริ่มจากล็อกเกอร์อาจารย์โอนิซึกะที่ไม่มีสอนตอนนั้นเลยดีไหมคะ
เออเออเออไม่ได้นะครับ
อาจารย์โอนิซึกะ
ตื่นเต้นตกใจขนาดนั้นแสดงว่าต้องมีอะไรที่น่าสงสัยแน่เลยอาจารย์โอนิซึกะฮะว่าไงฮะ
ไม่ไม่มีคือว่าอะไรบางอย่างที่ผมซ่อนเอาไว้นะมันไม่มีหรอกยุ้ย
อาจารย์ฟุคุโรดะเปิดล็อกเกอร์อาจารย์โอนิซึกะสิ
ครับ
เออก็ทำไมต้องผมก่อนเล่า
ยิ่งออกอาการแบบนี้เรายิ่งอยากดูนะสิ
ไปมา
ขอร้องล่ะได้โปรดอย่าเปิดล็อกเกอร์ของผมเลยนะครับ
เล็กไปเล็กไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอา
เล็กไป
ไม่
อะไรกันน่ะทุเรศฉันดีเลย
แต่ท่าทางไม่อยากให้เปิดแบบนั้นน่ะ มันรู้แล้วหรือยังไงอ่ะเรื่องกางเกงนั่นน่ะ
ไม่เอา
ถึงมันจะรู้แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นฝีมือของพวกเรา คอยดูนะ ทันทีที่เปิดล็อกเกอร์นั่น
อย่า
มันก็จะกลายเป็นหัวขโมยไปเลยแล้วจะต้องถูกไล่ออกแน่แน่
อย่านะนี่เป็นของส่วนตัวของผมนะอย่า
เฉยๆเถอะนะ อาจารย์ใหญ่รีบเปิดเลยครับอาจารย์
อืม เอาละนี่
อย่านะ
เอาเลยเปิดเลยสินักเรียนทุกคนก็กำลังดูอยู่ แกต้องกลายเป็นหัวขโมยกางเกงพละแล้วล่ะ
เฮ้ยเอาเอากางเกงในว้ายโอ้โห
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ตายอะไรอ่ะ
อะไรอะ
อ๋อดูดิ
นี่เหม็นจริงๆว่าโถซักมาหรือเปล่าเฮ้ยโถ่เอ้ย
อืมก็บอกแล้วว่าอย่าเปิดอย่าเปิดนะ
แล้วทำไมถึงเก็บผ้าที่ยังไม่ซักไว้เยอะอย่างนี้เล่าฮะนายเนี่ยแล้วยังเก็บในล็อกเกอร์ด้วย
อืม
แหมก็ไว้ในห้องก็เหม็นจนทนไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนายไม่มีสำนึกของความเป็นครูบ้างเลยหรือไงเนี่ยฮะ ฟังให้ดีนะอาจารย์นิสกะคนที่เป็นอาจารย์น่ะจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกนักเรียนด้วยจะเป็นอาจารย์ที่ดีก็ต้องหารู้จักการจัดระเบียบให้เหมือนกับผมนี่อ่าขอดูนะนี่ไงแบบนี้แหละ บ้านะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ หรือไม่อย่างนั้นนี่ก็ต้องเป็นฝันร้ายละ กางเกงพละ
มีอะไรเหรอครับอาจารย์ฟุคุโรดะ
เปล่าครับ
วันนี้จับอาจารย์ที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นโจรขโมยกางเกงพละได้หนึ่งรายนะครับเป็นอาจารย์พละของโรงเรียนมัธยมเซรินชื่อฟุคุโรดะฮาจิเมะ
แม่ก็แม่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าต้องเป็นเขาแน่แน่หน้าขายหน้านะครับเป็นอาจารย์เหมือนผมซะด้วยสิ
อ่ะ โอ้โหแย่จังเลยนะครับผมเผลอออกแรงแขนมากไปหน่อยเป็นแบบนี้ทุกทีเลยแหละครับ ถ้างั้นล็อกเกอร์ของผมนี่ก็คงต้องทิ้งแล้วล่ะนะครับแหม
แกล้งหาข้ออ้างแล้วจะหนีหรือเปล่า
หมายความว่าไงเออหมอแบบนี้นะ อย่าบอกนะว่าทุกคนกำลังสงสัยผมอยู่อ่ะ แหมแย่จังฟุคุโรดะฮาจิเมะที่อุตส่าห์พยายามสอนนักเรียนด้วยวิญญาณของความเป็นครูที่แท้จริงมาตลอดจะทำเรื่องน่าอายโดยการขโมยกางเกงพละของนักเรียนได้ยังไงกันล่ะครับเยอะ
อ๋อ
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 อ้าว
แล้วดูสิเต็มไปหมดเลย
กางเกงของฉันด้วยนั่นน่ะ
อืมจำได้ด้วยเหรอ
หญิงโง่ ทำไมต้องใส่ผิดช่องด้วยนะแผนของฉันได้พังหมดเลยเห็นไหม
โอ๊ย มิยาบิช่วยด้วยจะจมแล้ว
ฉันผิดเองที่ไปใช้คนโง่ๆอย่างเธอทำเรื่องนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย มิยาบิ ยาบิยายซื่อบื้อเนี่ยจะจมน้ำแล้วนะ
มันไม่ลึกขนาดนั้นหรอกนะ
อ๋อ
ต่อไปอย่ามาพูดกับฉันอีกนะคนอย่างเธอฉันไม่อยากจะคบด้วยแล้ว
เออแต่สรุปว่า อาจารย์ฟุคุโรดะมีพยานที่เชื่อถือได้ในที่สุดก็พ้นข้อหาที่เป็นผู้ต้องสงสัยว่าขโมยกางเกงพละส่วนคนร้ายตัวจริงก็ยังไม่พบ จากเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะทำให้ความเชื่อในระหว่างอาจารย์กับศิษย์ถูกกระทบกระเทือนไปบ้างเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ต้องประสานความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์ให้มากขึ้น
อะไรกันน่ะ
มิยาบิจังจะเป็นดาราเหรอ
อยากเซอร์นั่งพับเองทำไม
สหกรณ์โรงเรียนเราเนี่ยมีไอติมขายด้วยเหรอ
อ้ามิยาบิจังฉันไปด้วยสิ
อย่ามาใกล้ฉันนะยิดถังขยะ
นั่นละก็แค่อัดอากาศเข้าไปเท่านั้นเอง เคนจิตัวป่วนประจำบ้านมาแล้ว
ใครๆก็เรียกหนูว่าวัวนมค่ะอกใหญ่เพราะกินนมเยอะตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
ฉันจะสร้างเธอให้เป็นดาราเอง